สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ข้อยสิพามาเบิ่งสวนผักนะคะ ในบ้านนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ก่อนสิเก็บผักแพรวนะคะ ไปเฮ็ดซุปหน่อไม้มื้อนี้นะคะ ก็สิเอามาให้เบิ่งก่อนนะคะเนาะ ก่อนสิตัดเขานะคะ ว่าความงามของเขานะคะ เข้าหน้าหนาวแล้วในประเทศอังกฤษนี่ เฮาปลูกใส่กระถางนี่ว่า เขาเกิดมาหรือว่าเขาอยู่ในสภาพใดเนาะค่ะเนาะ ก็เชิญชมนะคะ ไปนำกันได้เลยค่ะ ขอบหน้าต่างอากาศมันหนาว มันก็สิเป็นฝ้าแหน่จักหน่อยนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ แต่ว่าก็มีแดดออกอยู่นะคะ ประเทศอังกฤษนะคะนี่ อันนี้กระถางน้อยๆนะคะ เอาพออยู่พอกินนะคะเนาะ พอได้ใส่กับข้าวให้มันได้กลิ่นหอมนะคะ เป็นช้อยหนึ่งก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ เอาปรับตัวตามสภาพพื้นที่ของเฮาที่มีอยู่นะคะนะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ปลูกง่าย ดูแลง่ายๆค่ะนะคะ ก็คือผักแพรวนะคะ การเพาะการแยกก็ง่ายมากๆเลย อันนี้นะคะ เฮาก็เอาไว้เนาะค่ะ เอาไว้ในขอบหน้าต่างนะคะ นี่นะคะ เฮาเอาส่วนหนึ่งนะคะ เฮาก็มีนะคะ ปลูกไว้อยู่ในสวนนะคะ ก็สิเอาไว้ลงพื้นนะคะ ลงพื้นดินนะคะ ไว้ในส่วนหนึ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งเฮาเอาเข้ามาไว้ในบ้านในขอบหน้าต่างเฮานะคะ เขาก็ขึ้นอย่างสวยงามเลยนะคะ นี่นะคะ เพราะว่า <laughs> ก็เลยตัดสินใจโอเค มาลงวิดีโอว่าต่างแดนเนาะค่ะ คนไทยไกลถิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ ก็เป็นอีกนะคะ ช้อยหนึ่งนะคะ ปลูกผักแพรวใส่กระถางนะคะ ถึงหน้าหนาวเฮาก็ย้ายเขาเข้ามาไว้ในบ้านได้นะคะ อันนี้ก็คือกระถางน้อยนะคะ หลังจากที่เฮานะคะ ได้ตัดแบ่งเขาไปนะคะ เพื่อว่าเฮาบ่อยากให้เขาตาย <laughs> ตายแล้วก็สูญไปจากบ้านเฮานะคะ เฮาก็พยายามรักษา เพราะว่าก็เป็นชอบนะคะ ชอบกินกับซุปหน่อไม้นะคะ อันนี้ก็มื้อนี้ก็เลยเอามาอวดเพื่อนๆนะคะเนาะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเนาะค่ะ ที่เฮาปลูกไว้ในพื้นเนี่ย สังเกตนะคะ เฮาพื้นนะคะ พื้น แต่ว่าเฮาก็บล็อกกระถางนะคะ แต่ว่าอยู่ในสวนครัวเป็นพื้นบล็อกเนื้อที่ไว้ให้เขานะคะ ก็ขึ้นมาอย่างสวยงามนะคะ นี่คือเดือนพฤศจิกานะคะ ใกล้สิผ่านไปแล้วนะคะ วันที่ 21 22 แล้วนะคะ นี่นะคะ เขาก็ยังอยู่อย่างสวยงามนะคะ ก็หวังว่านะคะ เขาสิอยู่รอดนะคะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆ คนอื่นเขาปลูกนะคะ อยู่ในสวนนะคะ ลงพื้นนี่เขาก็ปีหน้านะคะ ผ่านหิมะ ผ่านหน้าหนาวไปแล้ว เขาก็เกิดขึ้นมาคือเก่าค่ะนะคะ เฮาก็เลยแบ่งเป็นสองส่วนในการทดลองในปีนี้นะคะ ก็มีปีนี้ที่เฮาแบบว่าได้สนใจนะคะ ได้ดูแลเขานะคะ อันนี้ก็อยากเอามาฝากเพื่อนๆนะคะเนาะ อันนี้เฮามักนะ เฮาฮัก มัก ฮักหลายนะคะ <laughs> มักปลูกนะคะ กินก็บ่ทันนะคะ แจกเพื่อนแจกฝูงนะคะ พอเฮามีได้หลายๆ แล้ว เฮาปลูกได้หลายๆ แล้ว เฮาก็สิมีความสุขหนึ่งล่ะนะคะ ในการที่สิดูแลเขานะคะ ให้เขาเจริญเติบโตมาอย่างสวยงามนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีความสุขมากกว่านอกจากการดูแลเขาแล้วนะคะ ก็คือการแบ่งปันค่ะ มักนะคะ เวลาให้เพื่อนๆ หรือเพื่อนมาหา หรือว่าเฮาไปหาเพื่อนๆ นี่ ก็สิเป็นแบบว่ายามเฮาได้เอาของฝากหมู่นี่ มันก็เป็นความสุขอีกความสุขหนึ่งนะคะ ตามมา คิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะ เฮาก็สิมีหยังแบบว่าที่แบบว่า อาจสิบ่ <laughs> มันก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะ ของแต่ละมื้อ เพราะว่าเฮาเป็นในลักษณะไลฟ์สไตล์นะคะเนาะ ก็บางมื้ออาจสิอยู่กับต้นไม้ ต้นหมอกต้นไม้แหน่นะคะ บางมื้อนะคะ เฮาอาจสิออกไปข้างนอกนะคะ ไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ กิจกรรมอิหยังต่างๆ นะคะ ตามสถานการณ์นะคะ อาจสิมีหยังมาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพื่อนๆ นะคะ ถ้าบ่อยากพลาดนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เข้ามาชมนะคะ กะมื้อนี้กะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนค่ะ